สมอง สมองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในอวัยวะสำคัญสำหรับร่างกายของมนุษย์อย่างมาก มันทั้งใช้ในการควบคุมอวัยวะภายในร่างกาย โลหิต ความคิด และอื่นอีกมากมายนับไม่ได้ แต่สมองเองก็มีข้ออันตรายอยู่ข้อหนึ่งเช่นกัน อาการของภาพหลอน การเกิดอาการภาพหลอนอาจจะเป็นทางโรคหรืออาจจะเป็นอาการของคนนอนน้อย มันแล้วแต่ การเห็นภาพหลอนก็อย่างเช่น เห็นคนที่ตายจากไปแล้ว เห็นมนุษย์ที่รูปร่างร่างกายผิดปกติ ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบตัว ได้ยินเสียงคนพูด อาการเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะภาวะซึมเศร้า แต่ยังไงก็ตาม สิ่งแรกและสิ่งเดียวที่ควรทำมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ อย่าทำให้ตัวเองเห็นภาพหลอนอย่างเด็ดขาด ไม่ว่ายังไงก็ตาม ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้น ผ่านล่นเอาล่ะแล้ววันนี้กูพาพวกมึงอยู่เกมเช่นนี้กันใน mod สมอง ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปแยกอีกทีเหมือนกัน คือหลังจากที่กูลองเล่นกับเพื่อนจากคลิปที่แล้วไปนี่ก็สนุกพอตัวเลย แต่ก็อย่างที่เห็นเลยในคลิปอ่ะกูแม่งทำเหี้ยอะไรกันไม่เป็นเลย กูไม่รู้วิธีการดูแลสมองของกูด้วยซ้ำมีแต่ทำให้สมองกูแย่ลงล่าสุดสมองกูเสื่อมแล้วเนี่ยตอนนี้แต่ไม่ต้องห่วงไป ตอนนี้เนี่ยกูไปศึกษามาหมดแล้ว ว่าการเกิดทำให้สมองเสื่อมกับทำให้สมองดีเนี่ยมันทำยังไงบ้าง คือมึงเห็นของรอบๆตัวนี่ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วกูเตรียมนานมากอะแล้วก็ไอฉากตอนพูดต้นคลิปเนี่ยกูก็คิดนานมากเหมือนกันผิดไปหลายเทคพอตัวเลยเอาล่ะเราจะเริ่มด้วยวิธีการลดค่าสมองของเราก่อนเลยก็แล้วกัน คือตอนนี้กูมีค่าสมองอยู่เต็ม เป็นค่าสติอะไรทำนองนั้น อาการของการสูญเสียค่าสมอง การสูญเสียค่าสมองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หลายวิธีมากๆ แต่กูจะเริ่มด้วยวิธีคลาสสิกก่อนนั่นก็คือการฟังเพลง การฟังเพลงเนี่ยจะทำให้สมองของเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหรือว่ารู้สึกเครียดลง มันก็แล้วแต่เพลงที่มึงฟังส่วนมากกูจะฟังลิกโล เรียบร้อยไอ้ค่าสมองกูพังตายหาตายโหงและตอนนี้กูก็ได้ทำการแบ่งแผ่นเสียงไว้อย่างชัดเจนและฝั่งนี้ก็เป็นแผ่นเสียงดี ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแผ่นเสียงส้นตีนอย่างเพลงนี้ยัดเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นว่าค่าสมองของกูลดใช่สามแผ่นนี่เลยเอาง่ายๆคือถ้ามึงเจอสามแผ่นเนี้ยโยนทิ้งลาวาไปได้เลยแน่นอนว่าขั้วตรงข้ามก็คือแผ่นเสียงพวกนี้ที่จะเป็นแผ่นเสียงที่ดี ไม่ว่ามึงจะเอาอันไหนใส่เข้าไปก็จะทำให้สมองมึงรู้สึกผ่อนคลายอ่ะอย่างเช่นเดี๋ยวกูจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังนะยัดเข้าไป นี่เป็นไงเพลงที่จะทำให้มึงรู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกดี เห็นภาพท้องฟ้าที่แสนสวยงามและท้องทะเล เดี๋ยวเพลงเชียอะไรและต่อมาก็คือการว่ายน้ำการว่ายน้ำสำหรับใน mod นี้แล้วนะแม่งเป็นอะไรที่โคตรเหี้ยและเลวร้ายสุดๆไปเลยอ่ะอย่างเช่นกูเดินลงไปแค่เอาขาจุ่มน้ำปุ๊บมึงก็รู้สึกว่ามึงแม่งไม่ปลอดภัยแล้วรู้สึกว่าสมองและสติปัญญาของมึงกำลังลดฮวบ ไอคิวของมึงกำลังจะต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์และมึงกำลังจะเป็นบ้าใช่แล้วกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแค่การลงไปแช่น้ำเนี่ยมันทำให้ค่าสติกูลดหนักขนาดนี้เลยเหรอแค่เข้าไปแค่ครึ่งตัวเองนะเฮ้ยทำไมมันหนักขนาดนี้วะการเดินติดใยแมงมุมนี่ก็ทำให้ค่าสติและค่าสมองของเราหดลงได้เหมือนกันอ่ะอย่างเช่นกูจะเดินเข้าไปใกล้แล้วติดเห็นไหมทำให้กูรู้สึกว่าสมองกูตอนนี้มันกำลังจะตายแล้วมันโดนกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงแต่อย่างน้อยการที่กูเดินเข้ามาอยู่ในนี้ก็ทำให้กูรู้ว่ากูแม่งก็เป็นคนที่มีเยื่อใยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ไอสัตว์การของคนเจ็บปวดก็มีผลเหมือนกัน อย่างเช่นการที่เดินไปกอดต้นกระบองเพชรอันนี้ สมองก็จะรู้สึกไม่ถูกใจอย่างแรง เดินเข้าไปปุ๊บค่าสมองจะลดแบบต่อเนื่อง ไม่ว่ามึงจะทำยังไงก็ตาม ให้รีบออกมาที่ไวที่สุด ถ้ามึงตายแล้วเกิดใหม่ปุ๊บสมองมึงจะกลับมาปกติ ก็เป็นวิธีแก้ที่ง่ายดีเหมือนกันนะ การอยู่ในที่มืดนานเกินไป จะทำให้เราสูญเสียสติ และเราจะเห็นภาพหลอน เราจะสร้างภาพหลอนขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ภาพแม่มึงกูจะสาธิตให้ดูในการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่มืดและขังตัวเองไว้ในนี้ และตอนนี้มึงก็เริ่มสูญเสียค่าสมองแล้ว ตอนนี้ค่าสมองของมึงกำลังลดแบบต่อเนื่อง ถึงจะไม่ได้มากมายอะไร แต่เล็กน้อยมันก็ทำให้มึงตายได้เหมือนกันนั่นแหละ เชื่อกูพยายามจะอยู่ในที่มืดเลย แค่เห็นแสงสว่างก็ทำให้สมองกูรู้สึกดีขึ้นแล้ว และต่อมาก็คือบล็อกหิน บล็อกหินมันทำอะไรให้สมองมึงเจ็บปวดได้หรือไงวะอ๋อแน่นอน นี่ไม่ใช่บล็อกหินธรรมดาซะหน่อย
Hello.
บล็อกหินที่เสกไอ้พวกตัวส้นตีนนี่ออกมา ถ้ามึงเจออะไรแบบนี้ มันจะทำให้ค่าสมองมึงลดแบบต่อเนื่องทำให้รู้สึกเกิดอาการหวาดกลัวเกรงกลัวกับสิ่งมีชีวิตมากมาย ที่กำลังไล่ต้อนมึงอยู่นี่ แล้วมึงควรทำยังไงมึงก็แค่ฆ่ามันไง แค่นี้มึงก็ไปสูญเสียค่าสมองแหละ ต่อมาคือการอยู่ใกล้พวก monster และเหล่าสิ่งมีชีวิตที่อันตรายต่อเรามากจนเกินไป พวกซอมบอยพวกนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดแปดเก้าสิบการสูญเสียค่าสมองอะไรประมาณนี้ combo กันในช่วงตอนกลางคืนแล้วมึงจะสูญเสียค่าสติอย่างรุนแรงแต่ตอนนี้มันตอนเช้าไงก็เลยสูญเสียค่าสติแค่ประมาณนี้สิ่งที่กูทำไปทั้งหมดนั้นยังไม่หมดการเสียสติเนี่ยมันมีหลายวิธีการมากกว่านั้นอีกกล่องนี้จะรวมสิ่งที่จะทำให้มึงรู้สึกสูญเสียค่าสติอย่างรุนแรงเราจะเริ่มจากอาหารก่อนเลยแล้วมึงไปไกลทุกสติไอ้เหี้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้กูเห็นไหมขนาดไอ้เชี่ยเขียวมันจะทำให้กูสูญเสียสติเลยค่ะนี่ขนาดตอนเช้านะเนี่ยพี่การกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ทำให้เราสูญเสียค่าสติได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนกอ้วนเนื้อเน่าลูกตาหรือมันฝรั่งที่เออเหม็นเขียวนิดนึง พระเจ้าช่วย จะเห็นได้ว่าถ้ากูเริ่มสมองต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเกิดอาการแล้วอย่างเออคำที่ขึ้นมาบนจอภาพที่ดูจะขาวดำขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มไม่สดใส มึงจะได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ข้างหลังทั้งที่มันไม่มีอะไรแล้วก็ถ้ากูกินนกอ้วนเข้าไปอีกแม่งจะเลวร้ายมากกว่าเดิมกินอันนี้เข้าไปอีก มันยังเลวร้ายได้มากกว่านี้อีกเห็นบรรยากาศรอบๆที่แสนจะโคตรอึดอัดนี่หรือเปล่าตอนนี้ค่าสมองของมึงอะต่ำกว่ามาตรฐานแล้วมึงอาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมมึงอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือมึงอาจจะเป็นไบโพล่าแล้วก็ได้นะตอนนี้เห็นในสิ่งมีชีวิตพวกนี้ไหมมันงอกออกมาแล้วจะไล่ตามมึงและจะขยี้มึงถ้าสมองมึงต่ำกว่าเกณฑ์ไปมากกว่านี้ตอนนี้มึงควรทำยังไงนั่นเหรอวิธีง่ายๆเลยนะก็คือให้มันตีแล้วก็เกิดใหม่ซะไอ้เหี้ยนี่เป็นไงง่ายไหมต่อมาก็คือจำพวกการฆ่าสัตว์ตอนที่กูเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดกับเพื่อนกูเนี่ยกูได้ทำการฆ่าสิ่งมีชีวิตไปเยอะแยะมากมายการฆ่าสิ่งมีชีวิตหรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นจะทำให้มึงสูญเสียสติ แบบรุนแรงเลยซะด้วยนะดูนี่สิแบบนี้แบบนี้แบบนี้และแบบนี้กูฆ่ามันไปแค่ไม่กี่ตัวก็ทำให้กูเกิดอาการภาพหลอนและเห็นไอ้พวกตัวส้นตีนนี่ออกมาอีกแล้วมึงควรจะย้ายออกไปจากตรงนี้ได้แล้วนะไอ้สัสต่อมาคือเรื่องสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใน mod นี้จะช่วยให้เอ่อค่าสมองของเราเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงเราตายแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะอย่างเช่นกูมีไอ้เชี่ยนี่ถ้ากูทำให้มันกลายเป็นปุ๋ยเราจะสูญเสียค่าสติเยอะขนาดไหนกันเชียวอันนี้เป็นแค่การทดลองนะไอ้เหี้ยความจริงกูก็ไม่อยากฆ่ามันหรอกจริงๆนะจริงๆนะ <laughs> เอ๊ะมึงเห็นค่าสมองเราตอนนี้ไหมมึงดูไว้ให้ดี ถ้ามึงสูญเสียสัตว์เลี้ยงใน mod นี้แล้วล่ะก็แม่งจะเป็นอันตรายต่อชีวิตมึงชิบหาย ถ้าเป็นไปได้นะ พยายามอย่าเลี้ยงสัตว์เลยดีกว่า หรือต่อให้มึงเลี้ยงก็ดูแลมันให้ดีก็แล้วกัน เฮ้ยมึงอะไอ้เชี่ยมา reset กูหน่อยดิ ต่อมาคือการมองหน้าไอ้เชี่ยเปรตการมองหน้าไอ้เชี่ยเปรตเนี่ยจะทำให้เราสูญเสียค่าสติอย่างรุนแรง อย่างเช่นไอ้เชี่ยดิแล้วกูมองหน้ามัน มึงจะเห็นได้ว่ามึงจะสูญเสียค่าสติแบบแรงมากๆ แล้วมึงจะไม่เข้ามากัดกูหรือไงเนี่ยฮะ มึงจะให้กูสูญเสียค่าสติอย่างเดียวเหรอ มึงสนุกมากเหรอไอ้สัตว์ ถ้ามึงไม่เข้ามากูก็จะเข้าไปเองอ้อย what the fuck กูไม่โดนไอ้เชี่ยเปรตฆ่าด้วยซ้ำดังนั้นพยายามอย่ามองหน้ามันเลย เอาจริงนะ แต่สำหรับกูช่างแม่งมันกูชอบหาเรื่องมันอยู่แล้ว ต่อมาก็คือการไปนรกนี่เลย มึงดูค่าสมองที่กูมีอยู่ในตอนนี้นะ มึงจะเห็นว่าค่าสมองกูไม่ลดเลย what the fuck อ่า ค่าสมองของมึงตอนนี้มันลดมานิดหนึ่งแล้ว เอาล่ะและนั่นก็คือทั้งหมดของการลดค่าสติเว้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง มันยังไม่จบ แน่นอนว่าขั้วตรงข้ามของการลดค่าสตินั่นก็คืออะไรรู้ไหม ปิดคลิปไง ไม่ไอสัตว์นั่นก็คือการเพิ่มค่าสติยังไงล่ะ นี่เลยสิ่งที่จะมาช่วยมึงในการเพิ่มค่าสติต่างๆนานาเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือไฟเพียงแค่มึงอยู่ใกล้ๆ ก็จะทำให้ค่าสมองมึงเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆการกินอาหารก็เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้ากูกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำให้ค่าสมองของเราเพิ่มขึ้นเหมือนกัน อย่างแอปเปิลสดๆนี่มึงเห็นไหมต่อมาคือการเดินในทางเดินที่ดีขึ้น พื้นหญ้าอะไรพวกนี้เราเดินในสภาพพื้นผิวที่แบบปกติเราก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอสัตว์กลัวมาพิษแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้พื้นทางเดินอะไรพวกนี้มันดีขึ้นอ่ะจะทำให้ค่าสติเราเพิ่มขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่นกูพรวนดินให้มันเหมือนเป็นทางเดิน เพียงแค่มึงเดินอยู่อย่างนี้ค่าสมองมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแล้วนะกูก็เข้าใจหลักการเหมือนกันว่าทำไมค่าสมองมันเพิ่มขึ้นก็อาการเหมือนมึงเดินอยู่พื้นเรียบๆกับพื้นหญ้าอะไรประมาณนี้ตีนมึงไม่สกปรกแล้วมั้งต่อมาคือการนอน การนอนนี่ก็อย่างที่เห็นไปในคลิปที่แล้วเลยก็คือจะทำให้ค่าสติเราเพิ่มขึ้นอย่างมากอ่ะมานอนกันเลยดีกว่า นอน มึงจะเห็นได้ว่าค่าสติมึงเพิ่มขึ้นมาเต็มหลอดเลย อาการของคนตื่นเช้าเนี่ยมันรู้สึกดีสุดๆไปเลยนะเนี่ย การตกปลาก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน เอานี่ไป เดี๋ยวตอนนี้ค่าสมองกูยังไม่ลดแป๊บนึงนะ มึงมาช่วยกูลดค่าสมองให้กูหน่อยก็แล้วกันนะ ตกปลาตอนนี้ก็จะมีปลามากินเบ็ดเราในไม่ช้า แล้วก็จะทำให้มึงรู้สึกว่าชีวิตนี้นี่ออกไปแตะหญ้าบ้างนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแล้วปลามันจะไม่กินเบ็ดกูเลยหรือไงวะปลามาแล้ว อืมเป็นไงตกปลาทีค่าสมองกูเกือบเต็มแม่งสุดยอดไปเลยแดกปลาดิแม่งการปลาไข่และเสกลูกเจี๊ยบออกมาก็ช่วยมึงได้เหมือนกันนะเว้ยแต่แป๊บนึงนะค่าสติกูแม่งยังเต็มหลอดอยู่เลย มึงต้องช่วยกูอีกรอบแล้วแหละ แล้วเราก็เริ่มปลาไข่กันเลยปลาจนกว่าจะได้ไอ้ต้อยออกมาเว้ยพอได้ไอ้ต้อยออกมาปุ๊บค่าสมองมึงก็จะดีขึ้น นี่เห็นไหมการเลี้ยงสัตว์ก็ช่วยมึงได้เหมือนกันอย่างเช่นการที่กูจะเลี้ยงไอ้ต้อยให้อาหารมัน นี่ค่าสมองเกือบเต็มแน่สุดยอดไปเลยใช่ไหมเฮียกูปาดสามทีสมองกูจะหมดต่อมาคือการ trade ของกับพวกชาวบ้านอย่างเช่นกูจะ trade ของกับไอ้เชี่ยนี่ ไม่กู trade ไอ้เออก็อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละคือถ้ามึงไม่มีอะไรจะลงแล้วมึงไม่อยากสูญเสียค่าสติก็กระทืบชาวบ้านซะคือมึงจะไม่สูญเสียสติหรือเหี้ยอะไรเลยเอาง่ายคือ mod นี้แม่งส่งเสริมให้กูฆาตกรรมคนมากกว่าฆาตกรรมสัตว์อะแล้วมึงก็เปลี่ยนอาชีพใช่เลยและคราวนี้มึงก็สามารถ trade สิ่งนี้แม่งเสียกเอาไปไอ้เว้ยอะอย่างเช่นกู trade สิ่งนี้กับไอ้เหี้ยนี่มึงดูค่าสมองไว้ให้ดี มึงเห็นนั่นหรือไม่ ไอ้ที่ค่าสมองเต็มหลอดนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือมันมีวิธีการเพิ่มค่าสมองอีกแบบนึงนั่นก็คือการปลดล็อก achievement แม่งให้โคตรเยอะเลย กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยแหละ และวิธีการเพิ่มค่าสติและค่าสมองต่อมานั่นก็คือการปลูกดอกไม้ ซึ่งอย่างแรกที่มึงควรจำนั่นก็คือมึงต้องมีกระถางต้นไม้ก่อน เอาง่ายคือถ้ามึงปลูกดอกไม้บนพื้นอะไรปกติเนี่ย มึงจะไม่ได้ค่าสมองไม่พอ มึงจะปลูกทำไมก่อน ดังนั้นวางสิ่งนี้แปะเข้าไป มึงเห็นนั่นไหม มันก็มี cooldown อยู่นะ และของชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือหมวกดอกไม้ หมวกดอกไม้เนี่ยเพียงแค่มึงใส่ไว้บนหัว มึงจะได้ค่าสติเพิ่มแทบตลอดเวลาเลย ถึงจะเล็กน้อยแต่มันก็เพิ่มแทบตลอดเวลา มึงเห็นนี่ไหม มันทำให้ skin กูดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แม่งสุดยอดไปเลยว่ะไอ้เชี่ยโอ้แล้วก็วิธีการ craft หมวกดอกไม้นี่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมึงเห็นไอ้พวกดอกไม้นานาชนิดพวกนี้ไหมมันสามารถทำดอกไม้ได้หมดเลย อย่างเช่นกูจะเอาเอ่อจำพวกนี้มานะเพียงแค่มึงวางเป็นวงกลมแบบนี้มันก็จะได้ดอกไม้ออกมาแล้ว ซึ่งมึงก็สามารถเอาดอกไม้ทุกนานาชนิดมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสร้างหมวกดอกไม้ออกมาได้เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือไอ้ดอกไม้สองชนิดนี้ก็สามารถทำเป็นหมวกดอกไม้ได้เหมือนกันอยู่มึงเห็นเหี้ยอะไรนี่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็เหมือนกันแม่งเป็นดอกไม้ดำแม่งออกมาเป็นดอกไม้ขาว และก็คลิปนี้มันอาจจะสั้นหรือมันจะยาวก็แล้วแต่ตอนที่กูตัดนั่นแหละกูอาจจะดูพูดติดๆขัดๆไปนิดนึงเพราะว่า mod นี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้กูพูดกูเลยต้องมาหาเรื่องพูดอะไรต่างๆนานาเนี่ยแหละดังนั้นตัดจบ สติเป็นหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างมาก มันเอาไว้ทั้งการยับยั้งชั่งใจ ในการตัดสินใจที่ควร ในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง สติ สติโอ้ยคุย